เรื่องนี้เป็นไงบ้างจากของเราเล่ห์ร้ายเกมลวงเป็นบ้างเอ่ย็
ค่ะ ก เรื่องนี้นะคะเล่ห์ร้ายเกมลวงนะคะหนูก็รับบทเป็นอิงดาวค่ะจริงๆในเรื่องเนี่ยก็จะเป็นสองนักแสดงสาวที่มีการฟาดฟันกันแต่ว่าเราทั้งสองคนนะคะทั้งอิงดาวแล้วก็พัชนินหรือว่าพิธิสาเนี่ยก็จะมีปมในใจของตัวเองซึ่งทำให้จุดกำเนิดของเรื่องเนี่ยมันเลยแบบว่ามีการแบบว่าเดินเกมของแต่ละคนกันค่ะ
มันร้ายหรือมันยังไงเหมือนกับรูปดอกไม้ที่เราถือมันเป็นเทาๆยังไงบ้างเอ่ย
ก็อย่างอย่างที่หนูบอกว่ามันมีการมันมีปมในใจจริงๆแล้วเราเป็นเพื่อนกันแล้วก็เป็นนักแสดงพร้อมๆกันดังมาด้วยกันแต่ว่าเราก็มีแผลในใจของแต่ละคนแล้วก็กลายเป็นว่าพอมันอยู่ในวงการบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยต้องแบบมาสู้กันแล้วพอมาสู้กันปุ๊บด้วยความที่เราไม่ได้คุยกันไม่ได้ปรับความเข้าใจกันก็เลยต่างคนต่างแรงใส่กันไม่มีใครยอมใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เรื่องของที่สามเป็นไงบ้างเรื่องนี้ครับ
รู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้กลับมาร่วมงานกับพี่ฐิสาอีกครั้งเพราะว่าเรื่องที่แล้วอย่างที่สัมภาษณ์ใหญ่ไปเนาะว่าขอโทษนะคะ <coughs> เราเราเคยมาร่วมงานกันแล้วแล้วก็เรื่องนั้นพี่ฐิสายอมอย่างเดียวเลยแต่มาเรื่องเนี้ยฟาดมาฟาดกลับใช่ทุกคนแบบว่าไม่ใช่แค่หนูพี่ฐิสานะทุกทุกคนในเรื่องไม่มีใครยอมกันเลยทุกคนแบบสู้ได้สู้เพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบแอบเหมือนในชีวิตจริงเหมือนกันมันเป็นแบบเรื่องราวในวงการบันเทิงที่มันต้องแบบมีการต่อสู้มีการแบบฟาดฟันกันค่ะ
อ่าเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่แบบเข้มข้นเนาะ
ใช่ เรื่องนี้จริงๆสนุกมากนะคะ ก็อยากให้ทุกคนติดตามตั้งแต่ตอนแรกเลย เพราะว่าถ้าไม่ได้ดูตอนแรกเนี่ยอาจจะพลาดปมพลาดปมอะไรบางอย่างใช่
อืม
ถ้าเกิดว่าพลาดปมตรงนี้ไปอ่ะคนดูอาจจะงงเลยนะว่าแบบเฮ้ยทำไมอยู่ดีหนูมาร้ายขนาดนี้ ทำไมพี่ฐิสาถึงแบบถึงทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้ทุกคนได้ติดตามจริงๆค่ะ
ในเรื่องร้ายแซ่บและตัวจริงเปรี้ยวตอนนี้คือสวยแซ่บ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ยังไงบ้างจะลูกเราหลายคนแบบว่าโอ้เธอแบบสวยแซ่บอะไรอย่างนี้
<laughs> ก็ปีนี้มีเวลาให้ให้ตัวเองเยอะเพราะว่าค่อนข้างแบบว่าว่างงานไม่ค่อยมีแบบละครให้ให้ได้ให้ได้เล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบหันมาดูแลตัวเองมากขึ้นเพราะว่าช่วงตอนที่ถ่ายละครเยอะแล้วก็ไม่มีเวลาได้แบบมองเห็นตัวเองเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะแล้วพอทีนี้พอเราว่างเราก็เลยแบบเออลองหาอะไรที่ทำให้ตัวเองแบบว่าสวยขึ้นแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะ maintain ตัวเองอะอืมรักตัวเองมากขึ้นมองเห็นตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะหนูก็เลยแบบว่าไปลงคอร์สออกกำลังกายใช่แล้วก็แบบศึกษาการทำอาหารแบบดีๆกินเองอะไรเงี้ยค่ะอืม
อันนี้คือมันมันได้ผลหมายถึงมันลดลง
หนูรู้สึกว่าที่ที่เห็นผลชัดๆเลยคือสภาพแบบ จิตใจเราดีขึ้นอะด้วยการออกกำลังกายด้วยด้วยการแบบทำอาหารกินเองมันเหมือนเราหลุดออกจากโลกโซเชียลโลกแบบอะไรที่มันวุ่นวายเนี่ยมาดูแลตัวเอง เวลาเราทำอาหารเราต้องศึกษาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะว่าแบบเออนี้ทำอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยหนูก็
ทำได้กี่อย่างคะ
ได้เปลี่ยน
เปลี่ยนเปลี่ยนเครื่องปรุงหมดเลยอะค่ะใช่ใช่ก็เป็นแบบลดโซเดียมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบบางอันก็เปลี่ยนจากน้ำตาลเป็นแบบน้ำตาลหล่อฮังก๊วยอะไรอย่างเงี้ยใช่
กินคลีนเลยเหรอลูก
หนูไม่ได้แบบทำให้ตัวเองเครียดขนาดนั้นเพราะว่า มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหนูแบบ ผ่านการแบบลดความอ้วนมาหลายรูปแบบแล้วอะไรเงี้ยก็เลยเข้าใจว่าโอเคการที่เราจะทำได้ต่อไปตลอดชีวิตอ่ะเราต้องทำให้มันแบบ เป็นปกติมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้อะไรเงี้ยค่ะก็เลยหันมาทำอาหารกินเองเอาเท่าที่แบบ ร่างกายเราโอเคแล้วก็แบบเออสุขภาพดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างมีเมนูไหนเด็ดบ้างตอนนี้ที่พี่สาวลองเอ้ยที่เปรี้ยวลองทำแล้วค่ะ
เออที่สารเราที่เรียกเราแล้วบ้าง
ถ้าที่หนูชอบนะหนูชอบแบบหนูชอบกินเผ็ดชอบอะไรที่มันแบบเผ็ดๆอะไรเงี้ยค่ะหนูก็จะแบบชอบกินแบบเอากุ้งมาทำแบบ ผัดกะเพราผัดพริกแกงหรือแบบเป็นเมนูทั่วไปเลยแต่แค่เราเปลี่ยนเครื่องปรุงเฉยไม่ไม่ได้ใช้น้ำตาลที่แบบเป็นน้ำตาลขาวหรือน้ำตาลทรายแดงหนูใช้แบบน้ำตาลหล่อฮังก๊วยอะไรเงี้ยแล้วก็พวกซอสอะไร
อุ้ยดูเหมือนเป็นกูรูแล้วอยากจะทำแบบว่าผลิตภัณฑ์หรืออะไรพวกนี้เข้ามา
ไม่ได้กูรูค่ะเรียกว่าศึกษาตาม
เที่ยว ศึกษาเออ
หนูไปดูตอตอ
อ๋อ
ใช่ไปตามแบบ
<laughs> ไปตาม
คนสายสุขภาพอะไรเงี้ยใช่ก็ดูก็ทำตามเขาอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ ไม่แต่ว่าถ้าเผื่อมันโอกาสมันมีแล้วมาทำธุรกิจแบรนด์ดูแลสุขภาพของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถ้ามีวันนั้นที่หนูรู้อย่างถ่องแท้
อืม
หนูก็อาจจะ ทำก็ได้
อ๋อ
แต่อยากให้ให้ตัวเราอะรู้แบบจริงๆก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าลาถ้ามันเป็นของที่เป็นของที่ผู้บริโภคต้องกินเข้าไปหรือว่าต้องอะไรอย่างเงี้ยมันมันสำคัญมากๆอะไรเงี้ยค่ะอืมก็เลยแบบเอาให้แบบว่าให้ตัวเองแบบว่าเห็นผลหรือว่าอะไรอย่างงี้ก่อนอาจจะแบบไม่ได้ทำผลิตภัณฑ์อะไรออกมาแต่อาจจะแค่ออกมาแนะนำอะไรอย่างเงี้ยอืม
เราพอแบบหุ่นดีอะไรแล้วความแซ่บความอะไรของเราจะได้แบบ อะไรกันมากขึ้นไหมเปรี้ยวเรากล้ามากขึ้นหรืออะไรเงี้ยเออเซ็กซี่มากขึ้นไหม
หนู <laughs> ไม่ได้ไม่ได้เซ็กซี่มากขึ้นค่ะจริงๆแล้วหนูก็แต่งตัวประมาณนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้าอย่างแบบในไอจีหรืออะไรเงี้ยถ้าหนูไปทะเลหนูก็จะแต่งแบบว่า บิกินี่บ้างอะไรอย่างงี้นิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้แบบหวือหวาอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็คือตามตามที่แบบเราเห็นสมควรว่ามันแบบเออเราทำได้อะไรอย่างเงี้ยอืมเท่านั้นเองแต่ว่าไม่ได้แบบเป็นคนแบบเซ็กซี่อะไรขนาดนั้นจริงๆเป็นคนชอบแต่งตัวแบบแมนๆอะไรเงี้ยถ้าแต่งตัวสวยๆอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยถนัดจะรู้สึกเกร็งอะไรเงี้ย
โอเคไหมโอเคขอบคุณเปรี้ยวค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปค่ะถ่ายรูปก่อน เรียบร้อย อ่ะกล้องอื่นได้เลย
สามค่ะ